ตอนนี้เกษตรกรรุ่นใหม่ๆเขากำลังศึกษาเรื่องโคกหนองนาเขาเคยได้ยินไหม
อ่าใช่โคกหนองนาใช่
มันมันจะเหมือนกันไหม
ของอาจารย์ยักษ์ใช่เหมือนกันครับ
เหมือนหลักการเดียวกัน
อ่าโคกหนองนาคือมีโคกก็มีป่าด้วยหนองก็มีน้ำใช่ไหมนาก็มีข้าวมันผสมผสานอยู่นี่หมดเลยเหมือนเกษตรกรรมยั่งยืนห้ารูปแบบนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับมีอะไรบ้างห้ารูปแบบ
ห้าแบบกันหนึ่งคือเกษตรผสมผสาน
ผสมผสาน
เกษตรทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีใหม่
แล้วก็เกษตรอินทรีย์
อินทรีย์
อ่าเกษตรธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นวเกษตร
นวัต
ห้ารูปแบบถ้าทำตัวนี้ครบวงจร
ครับ
ยังไงก็ไม่จนอันนี้ฝากบอกพวกพวกอ่า
ยังไง
คนทั้งหลายนะครับถ้าเราอยากหายจน อดหมดทุกข์หมดยากใช้เกษตรกรรมยั่งยืนห้ารูปแบบจบเลยครับครบทุกอย่าง
อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย
ครับทั้งอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่ามันจะมันจะทำได้ทุกอย่าง
ครับ
เอาอย่างละนิดละหน่อยแต่ว่าทำตัวเนี้ยอย่างเกษตรผสมผสานครับว่าเกษตรผสมผสานใช่ไหมครับคือปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอย่างที่ทั้งที่เรียนดูอยู่เนี่ย
ครับ
มีสมุนไพรมีไม้ผลไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนี่ยคือผสมผสาน
ครับ
แล้วเกษตรทฤษฎีใหม่คือต้องให้ครบวงจรมีน้ำมีดินให้สมดุลกัน
ครับ
ถ้าทฤษฎีใหม่มันเหมาะสำหรับพื้นที่ ห่างจากกลางแหล่งน้ำใช่ไหมครับถ้าระบบสามสิบ
ครับ
สามสิบ สามสิบและสิบนี้มันจะสมดุลเกื้อกูลกันให้เราอยู่ได้เลย
ครับ
มันจะตูดไปจะไม่ตายเนี่ยอย่างเกษตรอินทรีย์เนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่าเกษตรกรทุกวันเนี่ยสารพัดโรคเนาะโรงพยาบาลโอ้ยความดันเบาหวานที่พอถ่าเลยเต็มเลยคนรู้สึกว่าในโรงพยาบาลเยอะขึ้นทุกทุกที
ครับ <laughs> อ่า ครับ ครับ
ปรากฏว่ามันมาเกิดจากอะไรจากสารพิษสารเคมีตกค้างในพืชในผักอาหารเราเยอะมากเลย
ครับ ครับพ่อ
ถ้าเราตัวนี้มาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นทุกสิ่งอย่างก็จะดีถึงก็อยากจะเน้นเกษตรอินทรีย์ไง
ครับ
คำทงทำใช้ปุ๋ยก็ทำเองใช้เองเรื่องอาหารเราก็ใช้ชีวภาพเอง
ครับ
ทุกอย่างคือเราไม่ใช้สารเคมีที่ร้ายแรงเราตัดออกเลยไม่มีแล้วก็ทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขเนี่ยนี่คือผมอยากจะเน้นตัวนี้เกษตรอินทรีย์อ่าอย่างเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร
ครับ ครับพ่อ ครับ
อะไรธรรมชาติเอาต้องเกื้อกูลอนุรักษ์ไว้ป่าดงของเรามีอยู่อย่าไปตัดทำลายอนุรักษ์เอาไว้ธรรมชาติก็คือมันเกิดความอุดมสมบูรณ์ให้กับที่ของเราพื้นที่ไร่ที่นาป่าธรรมชาติของเราให้มีไว้เกษตรอ่านวัตเกษตร
ธรรมชาติ ครับ ครับ
เนี่ยอย่างไม้ผลไม้ต้นไม้ไม้เศรษฐกิจต่างๆนี่
ดูดิ ดู
คือนวัตเกษตรเราเอามาแปรรูปใช้ทำปืนทำฐานสร้างบ้าน
ครับ
แปรรูปเป็นเงินเนี่ยเนี่ยถ้าเราทำเลยมันครบหมดทุกอย่างเลยครับหลวง
ครบหมดทุกอย่างครับ
มันครบหมดทุกอย่างเลย
ทีนี้เขาบอกว่าทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ที่ในหลวงท่านให้มาเนี่ย มันทำให้เกิดความยั่งยืนถึงลูกถึงหลานเนี่ย
ใช่ ใช่
พ่อพิสูจน์ให้เห็นแล้วมันมันถึงลูกถึงหลานจริง
ก็อย่างเนี้ยที่ผมทำเนี่ยอันนี้คือวิสูจน์ได้ของผมเนี่ย
ครับ
ลูกหลานแต่ก่อนลูกหลานผมไปอยู่คนละทิศทางแตกสลายตอนครอบครัวผมแตกสลายเนาะ
อ่า
ลูกไปรับจ้างในกรุงเทพไปคนละทิศทางเดี๋ยวนี้พอทำตัวนี้แหละเกษตรผสมผสานเศรษฐกิจใหม่เนี่ยทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์นาผมมีความอุดมสมบูรณ์พื้นที่อยู่อุดมสมบูรณ์ลูกหลานกลับมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เมื่อถึงลูกถึงหลานและเดี๋ยวนี้ลูกหลานทุกคนนี่ก็ทำเหมือนกันนี่หมดก็ทำให้มีความร่มรื่นอ่ะโอ้โหลูกของลูกสายวิชิตเนี่ยโอ้โหสวนแจนี่เป็นที่ดูงานได้อย่างดีเลย
โอ้โห ครับ
แต่ก่อนไปอยู่กรุงเทพพ่อเอาดึงจากกรุงเทพมาอยู่บ้านมาพาทำเกษตรแบบเนี้ยโอ้เดี๋ยวนี้เป็นที่ศึกษาดูงานแล้วนี่นี่ที่เรายั่งยืนนะครับลูกกับหลานได้แน่นอนครับคำถามนี่ดีมากครับ
อ๋อที่สางานแล้ว อืม ครับ
ดีมาก
ถึงแน่นอน
แน่นอนนะลูกหลานทุกคนเลยถ้า อย่าลืมว่า อย่าหนีห่างเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ต้องทำตามรอพ่อหลวงเราไม่ผิดพลาดครับเดินทางนี้ครับ
ครับอ่า
อันนี้มันมันจะเห็นนะ การวางแผนสภาพพื้นที่ ของเรากับของอื่นคนละเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่อื่น
ครับ อาทิตย์ติดกันใช่ไหมพ่อ
มาที่อันดูเราเราดูมันมันมีไม่มีอะไรเลยของเราเนี่ยที่เนี่ยการวางแผนดูที่ครับขนุนเนี่ย
ขนุนดูขนุนพ่อ
เห็นไหม เออนี่นี่เห็นไหมลูก นี่ผักหวานเนี่ยเขาปลูกพริกผักหวานคนอื่นเขาทำกันไหมเนี่ยคนมาทำแบบเนี้ย นี่ขนุนนี่บอกพริกพริกอันนี้กลัวนี่ผักหวานกลัวผักหวานจะโตปลูกพริกพวกนี้นี่
ได้กินก่อน
ได้กินก่อนคือคือเราไม่ต้องรอกินผักหวานบางคนไม่เข้าใจก็ค่อยปลูกผักหวานจะรอผักหวานอย่างเดียวโตถึงจะถึงจะได้กินประโยชน์อันนี้ของเราเนี่ยเอาพวกนี้ก่อน เนี่ยผักขึ้นฉ่ายขึ้นอะไรเราปลูกผสมผสานนี่คือเกษตร
เราก็ปลูกผสมผสานไป
อ่านี่คือผสมผสาน
กินไปถ้าเหลือขายใช่ไหมพ่อ
เออใช่เรากินอุดมสมบูรณ์เหลือกินแล้วก็แจกพี่อย่างน้องกินเหลือแจกก็แลกขายไปเป็นเงินเป็นทองเนี่ย
อันนี้สิ่งที่ผมเห็นไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าพ่อปลูกมีปลูกผักหวานไว้แล้วว่าปลูกผักอื่นผสมด้วย
ใช่ครับ
ไม่ต้องรอผักหวานโตที่พ่อบอก
ใช่เพราะว่าจะมีเราเก็บพริกพวกนี้กินมะเขือกินพวกนี้กินเนี่ยพริกเนี่ยอย่างมะละกงมะละกอเนี่ยเห็นไหม มะละกอนี่ก็ปลูกแถวๆเนี่ยท่านที่จะว่างเอามีขามีมะละกอเห็นไหมแต่ผักหวานชอบร่มล่ำไรครับถ้าปลูกกลางแจ้งเลยไม่รอด
ครับ
ต้องอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยช่วงนี้มันช่วงไอ้ผัดใบเนาะ
ครับ
บางใบกำลังแก่กำลังจะร่วง เห็นไหมเนี่ยมันมัน
แต่ผมเห็นพ่อเอาฟางคลุมคลุมอะไรพ่อ
อันนี้คือเขาเรียกว่าห่มดิน
ห่มดิน
ห่มดินคือเอาฟางคลุมให้น้ำครั้งหนึ่งก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึงให้ทิ้งก็ได้ถ้าหากว่าไม่มีฟางไว้แกล้งๆแบบนั้นก็
อ๋อ แห้ง
มันแห้งเร็วแล้วก็มันจะ
ครับ
ทำให้เราเปลืองน้ำเปลืองแรงงาน
ครับ
เนี่ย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 อย่างตะขบนี่เป็นเพื่อนอ่าห่อต้นแต่ก่อนมันต้นมันมีต้นตายแต่ว่าผมเลยมาแสลนมา
ครับ
กันเอาไว้ถ้าต้นนี้โตขึ้นผมก็จะเอาแสลนออกเพราะพวกนี้มันต้องชอบร่มร่ำไรครับ
ครับ ก็คือแทนแทนแสลนตรงนี้
อ่าครับพอแต่ก่อนตะขบมันมันมีพอมันต้นมันตายแล้วเกิดใหม่ผมจะอนุรักษ์ไว้ว่าให้มันเป็นร่มเงา
ครับ
ให้แบบร่มเงาพอ พอบังแสงบ้างถ้ามันกลางแจ้งมันจะไม่รอดครับก็เลยทำทำมันไว้อันนี้ก็เพิ่มผักหวาน
เป็นท่อระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์ของพ่อ
อันนี้นะอันนี้แต่ก่อนใช้สปริงเกอร์เดี๋ยวนี้ผมผมเลิกแล้วผม
สายยางแทน
ผมใช้สายยางแทนเพราะว่าบางบางอย่างมันใช้น้ำมากใช้น้ำน้อยเราก็ค่อยลดออกแต่น้ำผมมันแรงมากนะครับ
อันนี้ผักหวานพ่อกี่ปีแล้วครับตัวนี้
อันนี้ปลูกปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วอันนี้เป็นปลูกเม็ดหรือปลูก
ครับปีปีที่ปีสองครับปลูกเม็ดครับเนี่ยอันนี้กิ่งตอนครับเนี่ย
ปลูกเม็ดใช่ไหม อ๋อนี่กิ่งตอนเป็นอย่างนี้กิ่งตอน
ผมว่านี่กิ่งตอนคือต้นต้นโตแล้วอันนี้ปลูกเม็ดปลูกเม็ดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ครับ อ๋อนี่คือปลูกเม็ดเล็กๆครับ
นี่นี่เพิ่งเพิ่งปลูกปีนี้ ปลูกปีนี้ที่เอาห่มมันนี่นี่คือคือต้องคุมเอาไว้เนี่ย
ต้องคุม
คุมนิดหน่อย
คุมไว้เพิ่มเพื่ออะไรพ่อ
เพราะแต่ก่อนมันมีพวกอะไรมันลงมันมันแบบนี้มันจะชะลอชะลูดขึ้นบ้างแล้วก็กันด้วงกันอะไรไปกิน
กันด้วงพรางแสงมันด้วยใช่ไหม
ครับกัน ครับ
อืม
อันนี้น้ำผมจะให้ดูน้ำนะ
ครับครับพ่อ
ว่าความแรงขนาดไหน
อ๋อ
น้ำผมจะให้ดูหน่อยนะทดลองให้ดู
อันนี้คือระบบน้ำจากระบบประปาของพ่อเมื่อกี้ไหม
ใช่ครับ
คล้ายๆประปาเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่ามันมัน
เดี๋ยวผมจับให้วรวผมจับให้ผมจับให้ โอ้โห โอ้โห
แรงมากครับน้ำผมแรงมากผมใช้ได้เนี่ย
น้ำแรง อันนี้เป็นน้ำเป็นปัจจัยหลักเลยนะพ่อ
ครับนี่หัวใจสำคัญคือน้ำผมเนี่ยฮะ
อ่า
เนี่ยถือว่าน้ำผมแรงแรงมาดีมากเลยเนี่ย
เห็นผักหวานพ่อเริ่มออกดอกนี่มันจะเป็นเม็ดเมื่อไหร่พ่อ
เป็นเม็ดครับเริ่มพอปลายเดือนเมษาต้นพฤษภาครับ
อืม
ปลายเดือนเมษาต้นพฤษภา
ครับ
กำลังออกต้น กำลังจะออกดอกออกเม็ดเดี๋ยวนี้
ครับพ่อ
นี่กระทาที่ใบแบบนี้อีกสักพักก็ออกยอดเต็มไปหมดที่ผมเวลาไม่พอ
อ๋อเดี๋ยวก็ อืม
ต้องตัดตัดแต่กิ่งแล้วก็รีบใบออก
ครับ อันนี้ป่าของพ่อตรงเนี้ยข้างหลังนี่ประมาณสักกี่ปีพ่อทั้งหมด
อันนี้ก็ผมเริ่มทำปีสามสี่ครับ
ปีสามสี่
ครับลองไล่ที่ว่ามาบนเนี่ย
สองห้าสามสี่ สี่สี่ห้าสี่หกสี่ก็เกือบสามสิบปี
อ่า ครับเมื่อยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบเก้าปี
เอาท่านสังเกตดูสิครับ
อ่า
สังเกตดูว่าพื้นที่ของผมตรงนี้ กับของคืนสภาพนาผมแต่ก่อนเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ไปถึงบ้านมีต้นไม้อยู่ตามโพนไม่กี่ต้นสามสี่ต้น
อ่า
แล้วต้นไม้ทุกต้นที่นี่คือสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
โอ้โห
เห็นไหมคือนี่คือการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเจนเลยครับ
แล้วมีคนมาดูงานพ่อจะมีคนเอาไปทำไหมพ่อ
เห็นไหม โอ้มีเยอะแล้วครับคือเขาอบรมแล้วกลับไปผมลงประเมินร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกรอบเลยครับ
ประเมินใช่ไหม
ลงไปลงประเมินเขาอบรมแล้วเขาทำหรือไม่ทำลงเก็บข้อมูลประเมินไปถ่ายรูปเขาแต่ก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวอบรมแล้วเป็นยังไงก็ก็ถ่าย
แสดงพ่อก็สามารถแนะนำที่ดูงานให้ผมได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ย อันนี้แต่ก่อนหน้าผมเป็นแบบนี้เลยกล้องจับเลยครับ มีมีไม้อยู่ตามโพนแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนี่ผมไม้ทุกต้นนี่คือปลูกครับ
สร้างเอง
สร้างเองแล้วบางอย่างไม่ได้ปลูกเพราะนกมันกินมาถ่ายมาอะไรเกิดเองก็มีครับเพราะเป็นป่าแล้วมันมันจะเกิดเองตามธรรมชาติขึ้นมาเบิดเหมือนไอ้ นวเกษตรอ่ะมันจะขึ้นมาแบบนั้นเลยมันจะขึ้นมาเองโดยไม่ได้ปลูกก็มีเพราะมีนกกินมาอะไรเกิดว่าธรรมชาติก็แล้ว
อ่าเกษตร ทีนี้ถามพ่อในยี่สิบเก้าปีนี่พ่อที่พ่อค้นพบตัวเองมีอะไรบ้างพ่อ ที่เป็นความรู้แบบว่าเฮ้ยเราเจออะไรแบบเนี้ยที่เป็นเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังๆอะพ่อ
โอ้โห อันเนี้ย คือผมบอกง่ายๆตรงๆนะเหมือนกับนักวิจัยชาวบ้าน
เอาน้ำไว้ใจชาวบ้านเลย
ผมผมเนี่ยคือทำไปด้วย จดบันทึกไปด้วยกำลังคือการจดบันทึก
ครับ
การที่ปลูกไม้แต่ละชนิดเนี่ยถ้าเราจะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยต้นหนึ่งเราใช้เท่าไหร่การปุ๋ยหมักหมักกี่วันใช้เท่าไหร่ต้นหนึ่งใช้ได้กี่ กิโลแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วอันไหนมันดีแล้วก็ใช้ไปเรื่อยคือคือผมเป็นนักวิจัยหัวไข่จะต้องใจชาวบ้าน
ก็คือสิ่งที่
เก็บข้อมูลตลอดเวลาเลย
สิ่งเรียนรู้จะเรียนรู้ได้ก็ต่อเมื่อต้องมีการจดบันทึก
ครับคือศึกษาจากแปลงเราทำไปด้วยศึกษาด้วยแล้วก็ผมเป็นคนแบบว่าศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตไปที่ไหนไปศึกษาดูงานเก็บข้อมูลมาก็มาทำทำแล้วก็เมื่อมันได้ชัดเจนแล้วก็ถึงบอกคนอื่น
อ๋อ
นี่คือคือผมไม่ได้หยุดนิ่งในการการศึกษา
ครับ
เพราะว่าเป็นแบบว่าศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตผมว่าเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วครับ
ทำไมทำไมพ่ออายุปีนี้แปดสิบสองแล้วยังดูมีไฟดูมีพลังข้างในเยอะมากพ่อเพราะอะไร
มันมันกำลังจริงแหละคือกำลังใจอ่ะของเราเห็นทางกันมาแล้วสองเลยคือได้ออกกำลังกายตลอดเวลาตอนเช้าลุกขึ้นมาผมทำงานแล้วและอีกอันสองคือสุขภาพทางจิตเนี่ยถ้าเราไม่มีหมกมุ่นกับอบายมุขมันมีกับหนี้สินอะไรมันมันมันอยู่กับที่ไร่ที่นาอยู่คนมาหาเราเยอะเมื่อเกิดความสุขเราเลยภาคภูมิใจแล้วมีกำลังที่
ครับ อ๋อ
กำลังใจอย่างพวกท่านนะนะที่ว่าเยี่ยมผมผมมีกำลังใจนะนะเนี่ย